อืม
เบิ้ลครับเบิ้ล
เร่งได้
แต่เบิ้ลนี่ยังมา พี่ทำรถทิพย์นี่คืออะไรพี่จะ ไปตีกะหรี่ทั่วไทยพี่ว่า
ไม่ไม่ชอบตีกะหรี่นะ
<laughs> อ่า
วันนี้ไปมีสามร้อยก็ไปซื้อหน้ากากวันนี้มีเท่านี้ก็ซื้อเท่านี้เนี่ยก็สอนการปั้นรถ
อ่า กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มาเจอกันอีกวันนะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่วันนี้ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับก็เตรียมของซื้อของไว้นะครับแล้วจะกลับบ้าน นะครับแล้วก็มาไปหาพี่เบียร์นะครับตอนแรกว่าจะถ่ายขี่รถคันนู้นนะครับพอดีลืมลืมสายไม้เอาไว้ตรงไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่หอ นะครับเพื่อไปดูสายไม้นะครับแล้วก็ฝากกันด้วยใครที่อยากเบิกอะไรนะครับตรงนี้เลยนะครับอะไรแท้ทุกรุ่นนะครับยามาฮ่าฮอนด้านะครับเป็นทุนสนับสนุนนะครับในการทำคลิปนะครับนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่แม่ริมนะครับกับร้านพี่เบียร์อุ้ยเสียงน้ำเต็มเลยนะครับนี่ก็เป็น พี่เบียร์นะครับตอนนี้กำลังล้างรถอยู่ครับ เดี๋ยวมาเจอนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับโหไอ้ตาไทยแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วครับผม
โอ้โห
เร็วเร็วเรียลิตี้
กำลังล้างรถเลย
เรียลิตี้
ลิตี้เหรอ
ปรับกล้องกัน ล้างรถครับเมื่อกี้บอกว่าล้างเสร็จแล้วค่อยถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนล้างเลย
ไอ้ยะ
คือแสงมันจะหมดละ
อ๋อ
<laughs> แสงจะหมดละมาสายเพิ่งเก็บของเสร็จ นะครับ
เพิ่งจะเพิ่งจะได้ล้างเนี่ย
อืมล้างไปไหน
ล้างหน่อย
อ๋อล้างหน่อย ก็เมื่อวานใส่คาบู เฮเลียมไปครับวันนี้ใส่เอ็นโปเปลี่ยนเมื่อวานไปไหนมาพี่เรา
ฮะ
เราไปไหนกันมาเมื่อวาน
กินหมูทะ
ฮะ
กินหมูทะ
กินหมูทะแม่โจ้แล้วก็ไปส่งพี่อะไรพี่อาร์ตอะไร
เออ
ที่แม่ขา
ใช่
อ๋อ
ไปเดินสะพานแม่ข่า
ซึ่งพี่อาร์ตแกก็ขี่รถแนวนี้เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
เอาเงียบทำไมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอาจูกันอู้คนเดียวเลยนะ
โอ้โหขอโทษขอโทษ ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเคพี่วันนี้มาถ่ายรถของพี่เบียร์นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ารถรุ่นอะไรพี่
อันนี้เป็นซีดีห้าสิบ กระเป๋าใหญ่ครับ
ซี ดี ห้าสิบกระเป๋าใหญ่นะครับ อันนี้ใช่ไหมกระเป๋า
นี่ไง
อ๋อนี่กระเป๋ากระเป๋าอยู่ตรงนี้
ของข้างใหญ่อันนั้นใส่เอง
อ่านี่ใส่เองนะครับ
อันนั้นใส่เอง
อาจจะติดกงเต็กไม่ใช่เหรอพี่แล้วอะไร
อะไรนะ ฮะ
<laughs> จะขายอะไรนะ
โกเต็ก
กงเต็ก <laughs> อันนี้ไปไปหาไหนมาพี่เนี่ยโอ้สนิมตายเนี่ย
ฮะ ไหน
สนิมเยอะเนี่ย
เปิดได้สิ
ไปหาไหนมาเนี่ยโอ้ย
เนี่ย
เปียกเปียก
โกดังญี่ปุ่น
อ๋อ ของญี่ปุ่น หาของเก่งฮะ
ฮะ
หาของเก่ง
โหเก็บไว้นานแล้ว
เอา
นานมากๆ
อ๋อ โอเคพี่รถคันนี้
ครับ
ที่มาเป็นไงวะพี่
ที่มาเหรอ ที่มาของรถคันนี้เลยเหรอ
ใช่
ที่มาของรถคันนี้คือ ไม่มีตังค์ตังค์หมด
อ่า แล้วไงต่อ
ไปเที่ยวทะเลกลับมา ก็ปกติแหละตอนนี้โดน คอลเซ็นเตอร์บิดเงินไป
อืม
ไม่มีเงินเลย
โอ้โห
ไม่มีรถขี่ด้วย
นั่น
ก็เลยซื้อขายรถคันนี้กับเพื่อนเพื่อนอาร์ตระยองนะ
อ๋อคนเมื่อวานเหรอพี่
ใช่
อ๋อคนคนนั้นเหรอที่ให้พี่ที่ให้รถพี่อ่ะหรือว่าไงซื้อซื้อมาว่าไง
ใช่ ใช่ ซื้อกันแต่ว่ายังไม่ได้ทำเรื่อง จบกัน
อ๋อ
อ่า เราก็เลยดูแลรถคันนี้ดีหน่อย พอตอนเราหมดเราก็มีรถคันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ขี่อีกคันนะคันไหนนะ
อะไรนะ
เขาเรียกว่ารถคันไหนนะมีคันนึงอะที่พี่ทำเสร็จแล้วขายอะ
ฮอนฮอนด้า ฮะ คันไหนนะ
ก่อนก่อนหน้านี้อะ
ฮอนด้า เอ็กซ์ เก้าสิบเหรอ
เอส เก้าสิบเหรอตัวนี้เป็นอะไรนะ
ใช่ อันนี้ Honda ซี ดี ห้าสิบ
ซี ดี ห้าสิบ
กระเป๋าใหญ่
มันต่างกันตรงไหนพี่ถังพวกกระเป๋าเหรอ
ใช่ทุกอย่างเลยโครงเคิงทุกอย่างเลยอะ
อ๋อดูคล้ายๆกันแต่ต่างกันหมด
ทั้งคันอะ ใช่ช่วงสั้นกว่า
อ๋อสั้นกว่า
ช่วงสั้นกว่า
อ๋อแล้วเครื่องเครื่องเดิมๆมันเป็นกี่ซีพี่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบเป็นสี่จังหวะว่าสองจังหวะ
เป็นสองเป็นสี่จังหวะครับ
สี่จังหวะโอ้โอเคแล้วพวกมีตอนนี้มีอะไรเดิมบ้างพี่
อะไรนะ
ตอนนี้มีโครงมีถัง
มีโครงมีถังมีโคมไฟหน้า
โครงเป็นหน้าที่เดิม
เดิม
ที่เหลือที่เหลือปั้นใหม่หมด
แฮนด์ นอกนั้นก็ อะแดปใส่เอา
เดี๋ยวใส่เอา
อ่าตามแนวไงตามสไตล์
อ่าแต่ถังนี่เข้ากับรถเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ปิดน้ำก่อน โอเคพี่เดี๋ยวมาถาม
ตามสไตล์เราไง
การการจะขึ้นรถแบบนี้พี่มันยากไหม
ถามยากไหม มันต้องชอบอะ
ผมต้องชอบ
ต้องชอบอะไม่ใช่ชอบตามเพื่อนอะ
อันนี้คือทำเองเลย
ทำเองก็ชอบมานานแล้วก็ทำขี่อยู่แล้ว
ทำคิวแล้วทำมันคือทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้ว
ทำมานาน นี่
มันมีมีเว็บมีอะไรเข้ามาแต่เล่นเล่นรุ่นนี้อยู่แล้วไง
อ๋อแต่ช่วงนั้นกระแสเว็บมันมันมาแรง
ใช่ก็เล่นทุกรุ่นอะ
อ่าทุกรุ่น
เล่นทุกรุ่นอยู่แล้ว
อ่า โอเคมามาดูพี่รายละเอียดพี่ขอ
มีให้เล่นเราก็เล่น อ่ะโอเค
ขอ อธิบายหน่อย
อ่ะอยากถามเลยอยาก
มีอะไรมั่ง ไม่ถามอ่ะบอกเลย
ไม่ถามกูบอกยังไงล่ะ
เอา
เหี้ยเอ้ย
กระจกพี่ยังไงเนี่ย
ฮะ
กระจกนี่เขาเรียกว่างานอะไร
กระจกนโปเลียน
นโปเลียน
ครับ
อ๋อไม่รู้จักครับเป็นไงครับอธิบายหน่อย
แต่กระจกญี่ปุ่น
อ๋อเป็นของรถอะไรพี่
อะไรนะ
เป็นของรถอะไร
มันเป็นของแต่ง
อ๋อ
อืม ได้มาแล้วมันเป็นทรงกลมไงมีทรงทรงเว้าทรงกลมไงก็เลยชอบ
ของกลม นี่ไม่นี่มันขามันดัดได้ใช่ไหมว้าวดัดได้เออ
ดัดได้ดัดได้
เออเออเออดีว่ะ ประมาณนี้แล้วก็แฮนด์พี่
แฮนด์เดิม
แฮนด์เดิมทำไมถึงเลือกเลือกใช้แฮนด์เดิมฮะ
แฮนด์เดิม มันทรงมันได้อ่ะ
ทรงมันได้อ่าคันนี้มันได้อีกทรงหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกประกับของ
ทรงมันได้
เอ็น ซี วาย
อืม
เออเนี่ยปลอกแฮนด์เนี่ยมีขายไหม
ไม่มีมามาพร้อมประกับ
เอา อ๋อมาพร้อมประกับ
ใช่เป็นประกับลูกปืนสองตัว
ไอ้ดุกอยากได้เท่าไหร่เนี่ย
เป็นประกับอะไรนะ
ไอ้ดุกไม่อยากได้
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทเดี๋ยวบอกมันก่อน
เป็นลูกปืนหัวท้าย
คือว่ามันมันกำมันแน่น
มันมันนิ่ม
มันนิ่มมันแน่น
มันลื่นอ่ะลูกปืนอ่ะ
อืม โอเคแล้วพวกปั๊มบนพี่
ปั๊มบนเบมโบ้ ปั๊มบนเบมโบ้ของรถรุ่นตัว
อ่า
ตัวไหนไม่รู้แต่เป็นเบมโบ้
อ๋อแท้
แท้
อ๋อ นี่แล้วก็มือคลัตช์นะครับแล้วคันนี้ใส่คลัตช์
เป็นโดมิโน
โดมิโน่
โดมิโนแท้เหมือนกัน
แล้วพี่ไปหาจากไหนนะซองเนี่ย
ฮะ
เป็นงานเก่าเหรอ
มันมีนานแล้ว
เหรอ
ก็เก็บเก็บมาใส่ไง
ไม่เคยเห็นนะซองแบบเนี้ย
อ่ามันเป็นตัวหุ้ม หุ้มประกับคลัต
อ่า อ๋อนี่ก็สวิตช์ทั่วไป
ใช่
ทั่วไปนะครับฝั่งนี้มีอะไรข้างหน้าก็เป็นเรือนไม้
ใช่เลือดไม้มิแปดสิบซีซี
อ๋อแปดสิบ ไม่ติดพร้อมไฟหน้า
ใช่
ไม่ใส่ใส่ไม่ได้ขาด
อะไรนะ ขาด
<laughs> ใส่ไม่ได้ขาดเลยนะฮะ
ใส่ไม่ได้ขาด
โอเคแล้วช่วงหน้าพี่ช่วงหน้าเดิมมันเป็นแบบนี้ไหม
ช่วงหน้าเดิมไม่ใช่แบบนี้ช่วงหน้าเดิมเป็นดัมเป็นดัมเบรกใช่
เป็นดำ แล้วก็โช้คเป็นยังไงพี่
ก็เลยเอาของโซนิกมาใส่
โช้คเขาเรียกว่าเป็นตะเกียบเหรอ
อันไหน
โช้คเนี่ย ของเดิมอ่ะ
โชคโชคอัพไง
อ่าของเดิมอ่ะมันเป็นไง
ของเดิมเป็นโช้คสปริง
สปริง
เป็นน้ำมันนะมีสปริงด้วยเป็นโบราณอ่ะอ่าเป็นรุ่นเก่าอะแหละ
อ๋อ
ก็ไม่โบราณมากติดติดในยุคอยู่
อ๋อ แต่นี้จับมาใส่ของโซนิก
ใช่
ซึ่งแผงคอมันต้องได้ทำอะไรไหมพี่
แผงคอเดิมครับแต่งนิดหน่อย
อ๋อแต่งนิดหน่อย
ใช่
อ๋อนี่
อยากได้ชุดหน้าโซนิกอยากได้ดิสหน้า
ยึดหน้า มันสวยเนาะมันไม่ดูมีมีของกว่าดำใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วรถมันแรงด้วย
มันไม่แรงหรอก เอาไว้เบรกให้มันดีๆดีกว่า
เอาเบรกเบรกนะครับข้างล่างก็จะเป็นพวกแปดหนึ่งนะฮะ
แปดจุดหนึ่ง
เขาเรียกเขาเรียกปั๊มอะไรพี่
แปดจุดหนึ่ง
แปดจุดหนึ่งนะฮะ
ใช่
แล้วจาน
จานเป็นจานโบ
จานโบ้ครับดูมันใช้ของอะไรพี่
ดูไม่ใช่ของโซนิกกึ่งเหมือนเดิมงานเดียวกันหมดเลย
อ๋อกึ่ง อ๋อแต่
กึ่ง powder coat
แต่แต่แต่ตัวนี้ทำทำเนียนเลยเอากึ่งกึ่งกึ่งทิ้งเลย
อันนี้กึ่งแล้วถึงกับ powder coat
อ๋อ
กึ่งก่อน powder coat
เออมันเพราะเพราะมันจะไม่เห็นตัวเฟืองไม้
ใช่ อันนี้กึ่งทิ้งไปเลย
นี่ฮะ โอ้แล้วพวกขอบล้อพี่
ขอบล้อเป็นของไอ้คอมรางน้ำ
รางน้ำยางพี่เลือกใช้แบบไหน
ไอ อาร์ ซี Maxing เจ้าเดิมครับ
เจ้าเดิมทำไมถึงตัวนี้พี่
ใช้ตลอด ฮะ
ทำไมถึงตัวนี้ใช้ตัวนี้
มันเกาะถนนมันดูดถนนดี
แล้วก็เป็นไงบ้าง
เจอน้ำเจออะไรมันโอเคอยู่ ไอ อาร์ ซี Maxing
อ๋อ
แต่ว่าหมดไว้นะนะ
หมดไวเหรอมันนิ่มเหรอพี่
อ่า ใช่มันนิ่ม
ขนาดขนาดเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
ขนาดมันอะสองจุดห้า
ขนาดสองสองห้า
สองสองห้า
สองสองห้าสิบเจ็ด
สองสองห้าสิบเจ็ดนะครับประมาณนี้ขอบหนึ่งจุดสี่เนาะ
เน้นปลอดภัยไม่เน้นทนทาน
ให้มาดูมีการสะบัดด้วย
<laughs> ฮะ
คือรถรถพวกนี้ต้องใส่การสะบัดไหมพี่
คอนไวช่วงมันสั้นไง
อ๋อหน้าเบาเลยไหม
ใช่ครับ
อันนี้งานสร้างเห็นว่า
สร้างเองครับอันนี้
นี่นี่
ของตัวเองเลย กำลังสร้างมา
เพราะอะไรถึงทำแบบนี้เพราะอะไรถึงทำขาแบบนี้มันยึดการสะบัดใช่ไหม
ฮะ จะจะไม่เชื่อมกับโครงไง จะไม่เชื่อมติดโครงไงก็ทำจุดหูยึดตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ยิงเข้านู่น
อ๋อ อ่าแข็งแรง
มีเดี๋ยวเดี๋ยวทำจำหน่ายแน่นอนใครขี่รถรุ่นนี้เดี๋ยวมีจำหน่ายแน่นอนแข็งแรงครับ
อ๋อนี่แข็งแรงแข็งแรงอยู่
สั่งตัดพัดมาอย่างดี
เพราะว่าถ้าทำกับโครงไปแล้วมันเสียเสียของ
ใช่แต่ได้มันเราทำจุดยึดอย่างนี้ดีกว่าเชื่อมโครงแล้วมันไม่เสียของหรอกมันก็ไม่สวยอีกอะเวลาแกะมามันก็ดูแบบรู้สึกไม่เรียบร้อยไง
อืม อ่า เอ็ม ที บี
ที เอ็ม บีที
เออ ที เอ็ม พี เอ็ม ที พี แปลว่าอะไร
ธรรมะบันเทิง
แน่ทำให้บันเทิงอันนี้
เน้นบันเทิงอย่างเดียวครับไม่เน้น
บันเทิง
ขิงกับใคร
งานงานดิบงานดิบนะครับประมาณนี้แล้วมาดูเครื่องตัวนี้ครับก็จะเล่นของหนึ่งสองห้าพี่สเต็ปไหนเนี่ย
อันนี้หกสี่ชักห้าเหมือนเดิม
หกสี่ชักห้า
เหมือนคันแดงเหมือนเวฟคันแดงเราอะ
อ๋อสลัก
ชักยืด
สลักยืด
อืม
สบายสบาย
ทำไว้ขี่ใช้ขี่สบายสบายไม่เน้นจีไม่เน้นแรงเลยนะ
อ่า
มันขี่สบาย
อ่า
ขี่สนุก
โอเค
ทำง่ายๆถ้าไปแข่งกับเพื่อนไม่ต้องไปแข่งหรอกแต่ถ้าเอาไว้ขี่แบบ
เสียวพวก
กับตัวเองขี่เอาพวกเนี้ยเออมันเพลินมันมันอะ
อ่า ก็ถือว่า
มันสบาย
ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็คือ
ไม่ขี้เลก็คือเอาไปขี่กับเพื่อนกับฝูงได้อยู่
อ่า อ่าฮะ
สำนักนี้ไม่เน้นจี
อ่า
เน้นขี่สบาย
ไกลๆเหนียวเหนียว คือสไตล์รถทิปอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช่ครับ
เราไม่ใช่เป็นรถซิ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่วัดจีเนาะ
ใช่
รถทิปมันต้องเน้นเน้นทนเน้นเหนียวอะครับ
หวดกันร้อยโลก็พักทีนึงเติมน้ำมัน
ก็อ๋อเดี๋ยวถามเลยยืนพื้นเท่าไหร่
อะ
ยืนพื้นอ่ะ ร้อยสี่
ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบประมาณนี้
ประมาณนี้
แล้วก็ถ้าง่วงนอนก็เล่นกันเป็นช่วงๆสุดใครสุดมัน
อ๋อ ต่ำสุดเท่าไหร่
ฮะ
ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่
ยืนพื้นน่ะเหรอ
เออ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเนาะ
อืมร้อยยี่สิบ
ถ้ากลางๆก็ประมาณร้อยสี่
ร้อยสี่ครับ
อ่าร้อยสี่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
เดิมๆอย่าเผลอไปตามครับนี่ แน่
<laughs>
เน้นยาวเน้นยาววัยรุ่นวัยรุ่นอะไรร้อยร้อยโลเนาะ
เออ ฮะกับ
วิ่งกันร้อยโล
หลายหลายโลแล้วแหละ <laughs> หลายโลเออขี่ไปเรื่อยเออ
หลายโลเป็นพันโลเนาะไปกลับอีก คือจุดประเด็นที่ทำรถทิพย์นี่คืออะไรพี่จะ ไปตีกะหรี่ทั่วไทยพี่ว่า
ไม่ไม่ชอบตีกะหรี่นะ เขาเละกันหมดละ
<laughs> เออนึกว่าไปเช็คอินนะพี่
<laughs> ไม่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 
อ๋อไม่ไม่นะ ออกกล้องออกกล้องนี่คนดีเลยนะ
เชียงใหม่ก็เชียงใหม่ฮะ เออเฮ้ย ไปด้วยกลับไปด้วยกันนะไอ้บ้า
อ้าว เออเขินเขินเฉยเลย ดูครับก็จะเป็นคลัตช์มือ เอ็ม ตัวนี้เป็น
เอ็ม เอส ตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่นี่อยู่ข้างหน้า
ใช่ อ่าเคยทำเคยทำไปคันนึงแล้วแหละ
นะครับ อ่า
แล้วทีนี้ มันมีฝานี้เข้ามา เขามาขายให้อันนี้ก็เก็บอะไรใส่เอา
อ่า
มีฝามาขายให้ถูกเราก็เลยซื้อไว้แล้วก็เลยลองทำดู มันก็เหมือนเดิมอะถ้าถ้าถ้าใส่ฝา
อ๋อ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวเก่าอะสามารถใส่ได้เลย
อ่า
อ่า จะเจาะแคนสตาร์ทหรือไม่เจาะก็ได้แล้วก็ถ้าคนงบน้อย งบน้อยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ
อ่า
อีพ็อกซี่ฟุตตี้ครับยาข้างหลังเอาเลยจบ
ใช่ใช่
รื้อทีกับเปลี่ยนทีหรือว่าถ้ามันไม่แตกก็ไม่ต้องรื้อแค่นั้นง่ายไม่ต้องเชื่อมก็ได้
สำหรับใครที่ไม่ไม่มีที่เชื่อมหรือว่าลงกลึง
อ่า ไม่มีที่เชื่อมใช่มันคือมันง่ายมากเลยแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีแต่งนี้แต่งหน่อยตัวนี้ก็จะมีแต่งด้านในตรงนี้กับบนนี้แค่นั้นนะครับ
เออพี่ผมผมผมถามตรงนี้เลย
สอบถามได้ อ่า
ของไนท์กับ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยแตกต่างยังไงดีข้อดีข้อเสียเนี่ย
ก็คือถ้าเป็นพวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ มันจะเหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้ามีลูกปืนประคอง
อ๋อมีประคอง
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นเวฟแล้วเราเอาฝาไนท์มาใส่เราก็ต้องไปทำลูกปืน
ท่าน อืม ต้องไปเสริม
ประคองใช่ต้องไปเจาะ
อ่าทำหลายรอบ
ต้องไปเจาะทำลูกปืนประคอง
อืม
อ่า
ถ้าอย่างนี้จบกว่าง่ายกว่าของใหม่ด้วย
ง่ายกว่าก็คือตอนนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่ อยู่สองพันกว่าบาท
อ๋ออ๋อ
เฉพาะฝาคลัตช์นะ
อ่ะฮะ
อืม
หรือว่าใครที่อยากได้แบบนี้ก็สั่งที่ได้ไหม
สั่งได้สั่งที่เพจดันโลล้านนาเลย
เอา ทำไม่เป็นนะดิ
เอ้ย
สั่งขายแบบดิบๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอาไปทำเองมั้งอะ
เอาไปทำเองก็ได้หรือได้ทำให้ก็ได้
อ๋อ อ๋อแล้วตัวนี้พี่เบียร์บอกว่าเท่ๆคือจุดเด่นคือสตาร์ทมือ
เออขี้เกียจเจาะสตาร์ทตีละลองสตาร์ทมือไปเลยคันนี้เป็นสตาร์ทมือคันแรกเลยเนี่ย
อ่า อันแรกเลย
เออ
ร่วมสมัย
อะไรมันหายากเหลือเกินก็เลยมีอะไรก็ใส่คันเนี้ย
อ่าฮะ
เก็บอะไรใส่แล้วเน้นเป็นน็อตอันนี้ยุคสองพันนะครับนี่น็อตหกเหลี่ยมนะครับ
อ๋อน็อตหกเหลี่ยม
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาเล่นน็อตอะไรดอกไม้หัวเฟืองเหรอ
อ่า
อ่าอันนี้รุ่นเก่าก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยม
เหลี่ยม
ทั้งคันเลยอะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนไหม
อะไรนะ
อยากเปลี่ยนเป็นน็อตแต่งไหม
ไม่
ไม่เอาอ่ะ
ชอบแบบเนี้ยแบบแนวสองพันให้มันไม่เกินยุคอ่ะ แค่มันมีปั๊มมีอะไรขึ้นมานี่มันก็
อ๋อ
ล้ำมันละ
อ๋อเอาให้มันให้มันกลมกลืน
<laughs> เออ อย่าให้มันแบบมองแล้วมันแบบเรียบๆ
แล้วแล้วพวกโครงอะพี่จุดยึดอะ
จุดยึดทำเองครับ
อ่า ทำเองมันกี่จุด
แก้ใหม่หมดเลยยึดยึดสองจุด
สามจุด ยึดสองจุด
ใช่ครับมีตัวล่างกับตัวบนตัวกลางไม่ได้ยึด
อ๋อ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย มีอะไรอีกอะลืมละท่อ
ท่อ ท่อเป็นตัวของหกหกชักห้า
หกหกชักห้าเออแต่แน่นลั่นจัดเลยครับลั่นอย่างลั่นอะ
ใช่
มีอะไรโชคหลังพี่ช่วงล่างทำยังไงบ้าง
โช้คหลังเป็น เอส Hummer ตัวรถบรรทุก เป็นของรถขนผัก
ตัวรถบรรทุก สูงเท่าไหร่พี่
อันนี้สูงสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
ราคาเก้าร้อย
เก้าร้อยอ๋อ
อ่า ยังไม่มีงบซื้อใหม่เลย
แล้วทำสปริงไหมหรือว่าอย่างนี้เลย
ไม่ทำ
มาอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อ
เราเรามีเงินจะเปลี่ยนให้มันเป็นแกสซี่
อ๋อ
เราสาวกแกสซี่อ่ะ
อ๋อนี่ ดูดูท่อครับล้อหลังใช้ดุมอะไรพี่
อะไรนะ
ดุมหลังนี่ของอะไร
ดุมหลังเป็นของ ซี เหมือนเดิม
ของของมันเลยเหรอ
เป็นของ ซี ที
ซี ที
ใช่ ซี ที เก้าสิบ
อ๋อ แล้วเราเราใส่รุ่นอื่นได้ไหม
ได้แล้วแต่เรา ขอให้เป็นคุณฮอนด้ามันดีมันโอเคว่ะหาของง่ายหาสเตอร์ง่าย
อ๋อ อ่า ลื่น อย่างลื่น ลื่นนะเนี่ย
ลื่น
เฮ้ยลื่นเกินละ
เออ
นี่
สงสัยโดนน้ำ
<laughs> โดนน้ำซ้ำปะลื่นกะ
<laughs> เออโดนน้ำเลยลื่น
นี่นี่จุดเด่นนี่พี่เบียร์ใส่ไฟเลี้ยวสีแดง
อืม
หาซื้อยังไงพี่เนี่ย
อะไรนะน้องแบ่งปันให้
ของเก็บเหรอ อ๋อแบ่งปัน อาร์มของอะไรพี่นุย
อาร์มของหนุ่ยครับผมเป็นของเวฟร้อยตัวเก่า
เรียบร้อยตัวเก่าอ๋อสเตอร์หน้าสเตอร์หลังพี่ไล่ไง
สเตอร์หน้าสเตอร์หน้าสิบสี่หลังสามสิบ
หลังสามสิบ
เน้นขี่สบายคนตัวใหญ่ขี่
เนียม เนียมโอเคฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ก็เนี่ยคร่าวๆเนาะ
อืม
ฟังเสียงไหมพี่
ได้ติดติดเราไม่รู้ล้างเนี่ย
มืดครับมามายามยามเย็น อ๋อสตาร์ทมือนี่ไง
เออ อัดมือ
นุ่มๆฮะ เดินเบานี่นุ่มนะ
อืม
เบิ้ลนะเบิ้ล
เร่งได้
แต่เบิ้ลนี่ยังมา น้ำเข้าท่อ ไม่ได้รวมนะน้ำเข้าท่อ
ใช่
อืม เพิ่งล้างรถครับ ประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ขับดีขี่สบาย
ปิดให้หน่อยพี่ อย่างอบตดูมันวอนพี่
วอนเหรอ
มันวอน
อยากได้เหรอ
อยากได้แต่งบน้อย
อืม
เจอของพี่เข้าไป
อืม
เท่าไหร่พี่
ค่อยๆทำไปนะ
งบเท่าไหร่
อะไรนะ
เนี่ยทำแบบนี้เท่าไหร่เอา body ข้างนอกเท่าไหร่
หาเก็บ เบอร์ดี้ข้างนอก ซื้อจากเพื่อนมา ราคาคุยกันเอง แล้วแต่สภาพรถ
อ่า
อันนี้แบ่งปันกันบอกราคาไม่ได้
บอกไม่ได้
อืมหมื่นกว่าบาทแค่นี้อ่า
มันก็แบบ body ข้างนอกนะ
ก็มีถังน้ำมัน
ที่เราที่เราทำไปหมดเนี่ย
อะไรนะ
อย่างที่ทรงเนี่ยประมาณเท่าไหร่เอาคร่าวๆอ่ะ
คร่าวๆเหรอ
ถ้าถ้าเป็นรถคันอื่นอ่ะพูดว่าไม่ไม่ใช่รถพี่อ่ะ
ประมาณสองหมื่น
ประมาณสองหมื่น
ใช่
อ่าข้างนอกนะ
ใช่
แล้วก็เครื่องเท่าไหร่
เครื่องก็ถ้าถ้าเป็น step นี้ก็ยังยืนราคาเดิมอยู่หกสี่ชักห้าหมื่นแปด
เท่าไหร่อ่ะ อ่า หมื่นแปด
ใช่
หมื่นแปดได้ท่อไหม
อะไรนะ
ได้ท่อไหม
หมื่นแปดได้ท่อไหมถ้าเอาท่อด้วยขอเป็นสองหมื่น
สองหมื่นประมาณนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกก็คือมีชุดคัดเนาะก็คือพร้อมพร้อมแบบนี้เลย
ก็คือเอาคือชุดอย่างนี้เลย
ชุดนี้เลย
อ่ามีมีคลัตช์มีท่อมีคาบูมีอะไรคือพร้อมยกใส่
อ่าพร้อมยกใส่
อ่าใช่
ชุดไฟเดิม
ใช่ แต่เป็นไฟ
ประมาณนี้
S ไฟ R มา
คร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นง่ายๆนะครับนะก็เตรียมเงินไว้ก่อนที่จะเตรียมเงินไป หารถก่อนหายาก
ใช่ใช่
ยากไหม
ใช่ ก็หายากไหมต้องรู้แหล่ง
อืม
ตัว body รถเราซื้อมามันเป็นอันนี้มันเป็นเบาะยาว
อ่า
เบาะยาวเขาใส่เบาะยาวมาแต่จริงๆตัวรถมันนะมันเป็นเบาะเบาะอย่างนี้
ใช่
เบาะสองท่อน
อ๋อ
เบาะพร้อมตะแกรง
อันนี้นี่นี่แท้ไหมเดิมมันไหม
แท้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 
ไม่ใช่ของพวกดีนใช่ไหม
อันนี้ ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นเบาะแท้แต่ว่าเป็นหุ้มหนังใหม่ เบาะกับตะแกรงซื้อมาสามพันห้า
อ่า
อ่าแค่เบาะกับตะแกรงนะซื้อมาสามพันห้า
อ่า
ตัวรถ
อ๋อ
ตัวรถก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่า
ถังนี้ก็ประมาณพันกว่าบาท
อืม
แล้วก็มีท่อมีเครื่องเบ็ดเสร็จมันก็ประมาณ สี่หมื่นกว่าเอาง่ายๆอ่ะ
ถึงห้า
นะถ้ารวมปั๊มรวมอะไรถ้ามาคิดเป็นตัวเงินนะ
อ่า
แต่นี่เราดีมีของอยู่แล้วไงก็จับใส่มั่งอะไรมั่ง
อ่า ก็คือ เก็บของไว้ก่อน
ใช่ค่อย
เห็นอะไรชอบก็คือซื้อมาเก็บเก็บไว้ก่อน
ใช่ ใช่เหมือนอย่างที่บอกไงคือรถเวฟอะ
อ่า
วันนี้ไปเที่ยวมีเงินห้าร้อยก็ซื้อ ชิ้นข้างมาหนึ่งชิ้น
อ่า
วันนี้ไปมีสามร้อยก็ไปซื้อหน้ากากวันนี้มีเท่านี้ก็ซื้อเท่านี้เนี่ยก็สอนการปั้นรถ
อ่า อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเรามีเงินก้อนเราซื้อทีเดียวมันก็ได้แต่เราจะเก็บเงินอยู่เปล่า
อ่า
ถ้าเราเก็บเงินไม่อยู่เรามีสามร้อยวันนี้เราไปร้านอะไรอ่ะบางโคนหน้ามันร้อยกว่าบาทเราก็ซื้อบางโคนหน้ามาเก็บไว้ก่อนก็คือมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
อ่า อืม
เก็บทีละชิ้น
อ่า
อ่าถ้าวันนี้มีเยอะเราก็ซื้อเยอะ มีน้อยเราก็ซื้อน้อย
ก็ ก็ตามงบเนาะก็คือแบบค่อยๆไป
ใช่ ใช่อย่าง
อันนี้ปั้นอันนี้คือปั้นรถสไตล์พี่เบียร์คือยังไง
ก็คือ
ค่อยๆไป
ค่อยๆไป
มีเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้น
คือถ้าไปวันนี้มีเงินเท่านี้ชอบชิ้นเนี้ย
อืม
ซื้อมาเก็บไว้ก่อน
อืม
ยังไม่ขึ้นรถ
อันนี้คือแนะนำให้น้องๆฟังเนาะ
ใช่ ใช่ ถ้าวันไหนเรามีเยอะเราก็ซื้อเยอะ เราลองดูคือเอาง่ายๆอ่ะถ้าปลารถตูมเดียวอ่ะ
อ่า
เสร็จเลยใช่ไหม
อ่า
พอมาขี่ปุ๊บ มันจะไม่ได้ตามคอนเซ็ปต์เราเราเห็นคันอื่นเฮ้ยใส่นี้สวยกว่า
อ๋ออ่า
จริงไหมเราก็จะเปลี่ยนออกแล้วไปซื้ออันใหม่มาใส่
เพราะว่า ความคิดแต่ละวันเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วว่าคือมันมันไม่ตายตัวแต่งรถอ่ะมันไปได้ตลอดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ถ้าอย่างวันนี้เราซื้อนี่มาเราคิดว่าเราจะใส่อันเนี้ย
อืม
พอมาอีกสองวันปุ๊บเราเห็นอันเนี้ยใส่นี่มันมันไม่ค่อยโอเคมันใส่แบบนี้โอเคกว่าเราก็ขายตัวนี้ไปเราไปซื้อตัวใหม่มาก็คือรถยังไม่ได้เป็นคันง่ายๆหรอกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อ
การแต่งรถนะ
ก็คือมันดีคือใจเย็นมันไม่รีบ
ใช่
และความละเอียดไม่เยอะแต่ถ้าเรารีบปุ๊บแล้วเรามาประกอบปุ๊บมันอาจจะไม่ลงตัว
ใช่มันไม่ตายตัว ใช่มันมันไม่ตายตัวด้วยไง
เราก็ต้องเสียเงินไปซื้อซื้อใหม่อีกที
ใช่มันเหมือนเล่นรถเหมือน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 เราเล่นรถตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
เราชอบสีเนี้ย พอมาอีกวันปุ๊บของเพื่อนสีแดงเท่กว่าเราก็ไปเปลี่ยนเป็นสีแดงอะไรเงี้ย
อืม
อารมณ์อะไรเหมือนกัน
อืม
เหมือนเราแต่ง เหมือนกันอะแล้วแต่วงการไง
อ๋อ แล้วแล้วแต่คนแล้วแต่ความสะดวกของคนแต่แบบแบบเนี้ยผมคิดว่ามันมันก็ดีสำหรับคนที่งบน้อยนะ
อ่า ใช่แล้วแต่วงการ ใช่
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเงี้ย
ใช่ค่อยๆเติมค่อยๆนี่ไป
แต่ถ้าเป็นสไตล์ผมต้องหาเงินมาทีนึงสมมติว่าห้าหมื่นเนี่ยกว่าเราจะหาได้เงี้ยแล้วเราใช้ไปมันเสียดายไงคิดว่ามันเสียดายไงซื้อรถใหม่ดีกว่าหรือว่ายังไงเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ พอ ใช่พอเราจะมาถ้าเรามีเงินห้าหมื่นเราลงทำรถตูมเดียวเงี้ย
อืม
ถามว่ามันโอเคไหมทำเสร็จไปปุ๊บเราไปขี่ปุ๊บเราว่ามัน อยากได้แบบสไตล์เราเองอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างถ้าเราเราขึ้นลำใหม่เงี้ยอันนี้ เราไม่โอเคเราก็เปลี่ยนได้ตลอดอะ
อืม
จนกว่ารถจะเสร็จอะใช่ไหม
อืมใช่ โอเคก็ประมาณนี้
เป็นเป็นสไตล์แต่งรถมันไม่เหมือนกันนะแล้วแต่บางคนมีเงินเยอะเขาทุ่มทีเดียวเขาก็จบเลยแต่บางคนมีเงินน้อยไงเราต้องเข้าใจด้วย
อ่า เดี๋ยวให้ดูเลยสไตล์การแต่งของพี่เบียร์ นี่คันแรกนี่คือพี่เบียร์คือออกไอเดียหมดเลยนะใช่ไหมเจ้าของมันได้ออกไหมใส่อะไรใบบีแท็กเก้น
ใช่ แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่เลย
แล้วแต่พี่
เออ
ซึ่งบางที่อาจจะแต่งรถเหมือนเหมือนกันนะแต่ทางพี่เบียร์เนี่ย เขาออกมาแต่ละครั้งเนี่ยรถไม่เหมือนกันสักคันนะฮะมันจะมีเอกลักษณ์ของรถเลยนะครับอย่างเช่นเว็บตัวนี้อ่ะ
รถแม่เนี่ยรถเว็บแม่
อันนี้รถแม่อ่ะสติกเกอร์จะเป็นลายอย่างนี้แล้วล้อล่ะล้อเป็นสีอะไรพี่เขาเรียกว่า
ล้อสีเงิน
สีเงินทรงเออย่างเงี้ยฮะ
ทรงเอ ล้อคอม
เนี่ย
อันนี้แต่งแนวยุคสองพันจะเป็นคาร์บอนผสมชุบโครเมียม
อ๋อ
จะไม่ได้เป็นตลอ
อ่า
จะเป็นคาร์บอนผสมโครเมียม
อ่า
อ่า
สมมุติว่าใครอยากปรึกษาสไตล์พี่ปรึกษาได้ไหม
ไม่ทำไม่ไม่ทำไม่ว่าปรึกษาได้หมดเลย
สไตล์แล้ว อ๋อไม่ทำไม่ว่าปรึกษาได้หมด
แต่งรถแบ่งกันเล่น
ค่าปรึกษานี่เท่าไหร่พัน
ไม่คิด แต่งรถแบ่งกันเล่น
<laughs> อย่างกันเล่นโอเค
จะได้มันจะได้สนุกไง
เดี๋ยวกลัวเด็กมาถามเยอะไง
อืม
ขอคนที่จริงจังหน่อยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับกับ กับอะไรนะลืมชื่อละ
Honda ซี ดี ห้าสิบ
ซี ดี ห้าสิบ พี่เบียร์กำลังกล่อมให้ผมเล่นอยู่เดี๋ยวเงินไม่มีงบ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 ไม่มี
ไม่ได้กอมใครเห็นใครก็ชอบแค่พูดแค่นี้
งบมันน้อย
อืม
งบไม่มีละ เนี่ยไปซื้อลำโพง
นี่
<laughs> โอเคครับประมาณนี้วันนี้ยาวๆนะครับเอาสาระเอาสาระหน่อย
วันนี้ วันนี้เนื้อหาอาจจะดู โม้บ้างจริงบ้างหรือว่าอะไรก็อยู่ที่พิจารณาญาณในการรับชมนะครับผม
ก็คือโม้ล้วนๆ
แม่น
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ใครมีข้อมูลแน่นกว่านี้ก็ลองไป
อ่า
ศึกษาเอาเอง
อืม
อันนี้เราก็คร่าวๆเราก็พอรู้
เอาข้าว โอ้ยทำจริงวิ่งจริงอ่ะ
นิดหน่อย
ทำทำจริงขี่จริงอ่ะ
ทำจริง ขี่เที่ยวอะไร
ซ่อมซ่อมเองอ่ะทั่วไทยอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับ
อืม
แต่คนรู้จักครับนะแต่รถเก่ารู้จักแล้ว
หึ อะไรนะ
ดังดัง
ไม่ดัง
วิวตัวเบส
มู ไม่ดังเลย <laughs> อยากเงียบแล้วตอนเนี้ย
<laughs> อย่างเงียบแล้วโอเคครับประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบียร์มากครับวันนี้ก็ไม่ได้ขี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีผม ทิ้งเครื่องเออทิ้งเครื่องไว้ เอ็ก วัน เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ไปครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับคลิปอะไรไม่รู้ครับจะกลับบ้านแล้วครับ
อืม
กลับบ้านไม่มีอารมณ์ทำคลิปอินดี้อินดี้
<laughs>
แอลแอลอย่างเดียว
จะไปไหน
รอ
เอ๊ะ
ผมจะกล้าเขาเล่นเล่นเล่น
จะไปดูหมี ดูหมีเหรอ
ไม่มีไม่มีโอเคไปแล้วครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ